สวัสดีคุณ FC นะคะสวัสดีคุณ FC ตอนนี้ป้าอรก็อยู่ที่สวนนะคะ สวนฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจู วันนี้ป้าอรก็ หลังจากที่มาจากส่งกล่องข้าวนะคะ ให้คุณ FC ป้าอรก็มาสวนนะคะ มาลุยสวน สวนฝรั่ง สวนฝรั่งป้าอร นี่นะคะป้าอรจะมาห่อนะคะ เนี่ยฝรั่งเนี่ย คุณ FC เข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ลูกฝรั่งป้าอร เนี่ยนะคะ ป้าอรจะห่อนะคะ คุณ FC ป้าอรก็จะห่อแล้วนะคะ เพราะว่าลูกก็ใหญ่แล้วนะคะ ลูกใหญ่แล้ว วิธีการห่อของป้าอรก็ประมาณนี้นะคะ คุณ FC ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะคะ ทุกท่าน อุปกรณ์ป้าอรก็มีตามเกิดเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ตอนก่อนจะห่อแล้วก็ทำความสะอาดหัวจุกก่อนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มาลงแมลงนะคะ ตกค้างอยู่ในนี้เนาะ ลูกฝรั่งเราก็จะได้สวยๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้ป้าอรก็ได้ตัดนะคะ ตัดฝรั่งหลายลูกนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะให้คุณ FC ได้เห็นอยู่นะคะ วันนี้ตัดหลายลูกก็จะเอาไปให้ย่าพาชิมดูนะคะ เพราะว่าล็อตแรกนะคะล็อตแรก ตอนนั้นย่าพาก็เคยตัดนะคะ รอบหนึ่งแล้ว 2-3 ลูกเนาะค่ะเนาะ เอาไปลองกินเนาะ คุณ FC อาจจะเห็นนะคะ คลิปนะคะ ของปู่ผ่องย่าพานะคะ ช่องปู่ผ่องย่าพา วันนี้ป้าอรก็ทำความสะอาดก่อนหัวจุก กันแมงกันอะไรเนาะ จะได้ออกมาสวยๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เตรียมแล้วเตรียมที่จะห่อแล้ว สวยนะคะทุกคน ลูกฝรั่ง นี่นะคะ ถุงพลาสติกป้าอร ก็ป้าอรก็จะมาตัดก้นถุงเนาะ ตัดก้นถุงเนี่ย เขาให้ตัด ห่อก่อนค่อยตัดก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะป้าอรขอห่อก่อน โอ้ยทำไมมันฮ้อนจังเลย ร้อนอารมณ์ บรรยากาศก็ร้อนนะคะ คุณ FC เอ้ย นี่นะคะ ก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะคะ คือ ห่อให้มัน มิดชิดนะคะ เพื่อที่จะให้ แมลงไม่ต้องเข้าถึงนะคะ แล้วก็ ต้องใช้นะคะ กระดาษห่ออีกรอบนึงนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่ากระดาษ ที่เราหาได้นะคะ นี่นะคะ แต่ป้าอรก็จะตัดตูดก่อน นี่นะคะเฉือนออก อันนี้คือสูตรป้าอรนะคะ ตามอุปกรณ์มีนะคะ อุปกรณ์ป้าอรมีป้าอรก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน ตัดสามนั่นนะคะเนาะ เจาะสามรูนะคะ เพื่อที่จะให้อากาศเข้าในถุง อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเค นี่นะคะ ถือว่าโอเค นี่นะคะ อันนี้ก็สองลูก เดี๋ยวป้าอรก็จะใช้กระดาษนะคะ หุ้มอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็เยอะนะคะ ฝรั่งป้าอรเยอะที่ป้าอรที่จะห่อนะคะ ก็ หลายลูกนะคะ หลายลูกป้าอรก็ทำความสะอาดหัวจุกเรียบร้อยแล้ว ก็เพียงแต่เอาถุงนะคะ ห่อแล้วก็ กระดาษนะคะ ห่ออีกรอบนึงนะคะ ป้าอรเดินดูแล้วนะคะ ในสวนป้าอรนี่นะคะ ก็ตัดลูกที่ห่อนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ตัดออก จะตัดออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า ก็ คงจะได้ อายุนะคะเนาะเขาบอกว่า60หรือ 60หรือว่า50กว่าวันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ป้าอรก็จะตัดถุง ให้ลมเข้า นี่นะคะ เดี๋ยวคุณ FC คอยดูนะคะฝรั่งที่ป้าอรห่อและป้าอรก็ตัดแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ตัดแล้ว นี่นะคะ ก็ได้สองแล้ว อันนี้ก็ลูกที่สาม ห่อเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า พอห่อแล้ว ก็หลังจากที่เราห่อนะคะ ก็นับไปเลยนะคะ60 วันนะคะ เราก็ตัด เอามากินได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องรอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอายุของเขาก็ เราก็ดูแลเขาให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ อันนี้คือ เป็นอุปกรณ์ของป้าอรนะคะ เท่าที่ป้าอรหาได้นะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะไปหา ถุงมาห่ออีก วันนี้ก็ถุงก็คงจะไม่พอนะคะ คิดว่าคงจะไม่พอ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ห่อให้หมดวันนี้ถุงเท่าที่มีนะคะ ก็ประมาณ 40-50 ลูกนะคะ วันนี้ที่ป้าอรจะห่อนะคะ นี่นะคะคุณ FC ถุงออกเลย จะได้มีอากาศเข้าไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเอากระดาษมาก่อน กระดาษเก่าก่อนนะคะ ลองก่อน ทดลองก่อน เพราะว่าป้าอรก็ยังไม่ได้เตรียมกระดาษ ต้องเอากระดาษเก่าก่อนนี่นะคะ กระดาษ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณ FC ก็ประมาณนี้นะคะ คือเป็นสูตรของป้าอรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาออก หุ้มกันแสง หุ้มกันแสงนะคะทุกคน นี่นะคะ ที่จริงแล้วก็ต้องเอาแม็กเนาะค่ะเนาะ มาแม็กไว้นะคะ ตามที่ป้าอรดูใน YouTube นะคะ แต่ป้าอรนะคะใช้ฟางนะคะ รัดไว้เลยนะคะ ผูกไว้เลย ก็ไม่มีผลอะไรนะคะคุณ FC เดี๋ยววันหน้าป้าอรก็จะเอาแม็กนะคะ มาแม็กนะคะ มีอยู่นะคะที่บ้านย่าพา วันนี้ก็ทำให้คุณ FC เห็นก่อน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ